ครับ มาดูเซวิโก้นะครับ นี่เป็นงานของวันนี้ งานของวันนี้ที่ขึ้นทรงใหม่ครับ คือที่ย่อโครง คืออันนี้เป็นรถทิปนะ ไม่หนักมาก ไม่เบามาก ก็คือพอดีพอดี ย่อโครง เปลี่ยนช่วงหน้าให้ลูกค้าใหม่ แล้วก็เซ็ตทรงเซ็ต body เหมือนปกติ แต่ทีนี้ท้ายตัวเนี้ย ที่มีมาเนี่ย มันต้องทำการตัด ต่อย่นโหลดเพื่อให้ท้ายลง แล้วหูพวกนี้ไม่ตรงเลย ไม่ตรงเราก็ต้องการเลาะแล้วก็ย้ายหูเข้าทรงใหม่ทรงใหม่ แป้นไม่ตรงไม่ตรง แต่เราก็จะการตัดต่อของปีเนียมเนื้อปีเนียมต่างๆ เพื่อให้ทรงมันได้ลงมาแล้วก็ย่อลงมา ตามให้สรีระมันได้ แต่ตอนนี้ก็โครงละทรงมาแล้วก็เหลือที่ก็เก็บรายละเอียดเกี่ยวกับการตัดโช้ค แล้วก็ทำแต่หนักสุดเลยคือโครงท้ายปีไอโครงท้ายเนี่ยเราต้องแก้ใหม่อย่างเยอะเลยเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามดูด้วยแล้วกันคันนี้ก็คือ ที่เหลือก็เก็บลงต่ออีกนิดหน่อยฮะโอเคครับขอบคุณมากครับ